บุ้งเขาสิแตก แตกแบบนี้ครับนี่แตกแตกแบบนี้ เพราะว่าดินซุ่มๆสิซื่อๆครับแตกแบบนี้มาปุ๊บบัดที่นี่เขาแกล้งเอาให้ให้ออกยอดงามครับ เห็นไหมครับที่เริ่มออกยอดงามเนี่ยครับท่านผู้ชมเพราะเหมือนขายผักบุ้ง ได้หน้าไหม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้พบกับผมหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านครับ ก็สวัสดีปีใหม่ นะครับเนาะเออครับมื้อนี้เขาสิมาวิธีการแกล้งนะครับแกล้งให้ผักบุ้งออกยอดในหน้าแล้งนะครับเนาะช่วงนี้นะครับ หน้าแล้งแล้วนะครับผักบุ้งก็บ่ค่อยออกยอดครับ ผักบุ้งก็บ่ค่อยออกยอดหายากครับช่วงนี้เขาก็ ผักบุ้งหน้าแล้งครับยอดเขาสีน้อยๆแบบนี้แหละครับ มื้อนี้เขาสิมื้อนี้เขาสิมาแกล้งผักบุ้งให้ อ่า เขาสิมาแกล้งให้ออกยอดหรือแล้วก็ เฮ็ดให้ผักบุ้งเขาในหน้าแล้งให้มันยอดงาม โอเคครับไปเฮ็ดจังไดไปไปเบิ่งทางคุณครับไปไปเร็วหลังจากนั้นครับ เขาฮู้ว่าผักบุ้งเขานั่นแล้วก็ปล่อยให้น้ำแห้งนะครับแห้งประมาณนี้เด้อครับเด้อ แห้งประมาณนี้ เอาพอซุ่มๆใหญ่มันแห้งโคลครับมันยากมันสิ ควบคุมยากครับ ผักบุ้งเขาจะแตกยอดอ่อนๆ แตกยอดอ่อนน้อยๆมาแล้วหลังจากปล่อยเขาแห้งปุ๊บเขาจะแตกยอดอ่อนๆน้อยใช่ครับมาครับ พวกกิ่งพวกนี้เขาจะเริ่มแตกมาสิปุ๊บ นะดับต่อมานะครับเนาะ แตกมาแล้วปุ๊บที่นี่เขาสิปฏิบัติแกล้งเขาเลยครับให้แค่ว่า ให้เขาขึ้นยอดน้อยๆก่อนหลังจากนั้นเขาก็สิมีตอนต่อไปก็คือ เขาเขาแกล้งให้เขา ผักบุ้งเรียบร้อยแล้วที่นี่ผักบุ้งเขาถ้าสมมุติว่าบ่มีน้ำบ่มีหยังครับก็สิย่านตายครับ เขาก็อาจจะมี สลัดคอทิ่ม ครับที่นี่ พอถ้าเขาได้แบบยอดน้อยๆมาแล้วปุ๊บเขาก็สิ เปิดน้ำใส่ครับ เขาก็สิเปิดน้ำใส่เลย ข้อสำคัญเขาต้องมีน้ำครับน้ำคลองนี่ครับ เปิดใส่สูบใส่ก็ได้ครับเขาก็สิเปิดน้ำใส่ เขาก็สิน้ำ เปิดน้ำใส่ครับ เปิดน้ำใส่เพื่อ ผักบุ้งเขาก็พอมียอดน้อยๆออกมาแล้วครับมันมียอดอ่อนยอดอย่างละ เขาก็สิเปิดน้ำใส่ให้มัน มีน้ำสมมติว่ามันจะเปิดหลายครับเปิดเปิด เดี๋ยวน้ำใส่หลายครับเอาใส่แค่ท่วมท่วมใบเขานิดนึงครับ นะเบิ้งท่านผู้ชมครับจากที่ว่าก้อนนี้น้ำแห้งเขาว่าสาปลาควันมาแล้วเขาก็ปล่อยน้ำปล่อยน้ำใส่ เขาสิ เป็นว่าการแกล้งก็ได้การกระตุ้นให้ผักบุ้งออกยอดอ่อน แล้วก็ให้ยอดเขาอวบก็ได้ครับ หลังจากเขาปล่อยน้ำแห้งปุ๊บผักบุ้งเขาสิแตก แตกแบบนี้ครับดิแตกแบบนี้ เพราะว่าซุ่มๆสิซื่อๆครับแตกแบบนี้มาปุ๊บแล้วที่นี่พอถ้าเขาแตกแล้วแบบนี้ปุ๊บเขาน้ำมาใส่เห็นบ่ครับ เขาเขาแกล้งเอาให้ให้ออกยอดงามครับ เห็น เขาสิเริ่มออกยอดงามเลยครับต้องเหมือนที่ว่าขายผักบุ้งได้น้ำไหม ให้โยโหหิวจังเสียเนี่ย เห็นบ่ครับ ถ้าผักบุ้งเขามีน้ำปุ๊บเขาสิยอดใหญ่ยอดงาม เขาสิออกยอดงาม นี่เป็นหน้าแล้งนะครับ เด้อผมว่า อันที่ว่าเขาน้ำน้ำเขาบ่หลายพอไปเบิ่งพุ่น พุ่น น้ำเขาบ่หลายครับ มันสิแห้งๆนั่นแหละครับ อันนี้แหละครับคือการแกล้งผักบุ้งให้ออก ยอดในฤดูแล้งแล้วก็เฮ็ดให้ยอดผักบุ้ง เอ่อ ยอดใหญ่ยอดงามครับ ถ้าทุก ถ้าอันเพื่อนๆท่านใดอยากให้ยอดงามกว่านี้ ก็เอาปุ๋ยมาใส่พร้อมก็ได้ครับ นี่ครับ ผักบุ้งถ้าเขาได้น้ำจักหน้อย เขาสิงามครับ แตกยอดลูกพี่งี้เลยหน้าแล้งแล้ว ยอดสิงามครับ ถ้าได้น้ำปุ๊บยอดเขาสิใหญ่สิงามสิอวบ นี่ครับนี่หน้าแล้งแล้วถ้าได้ขนาดนี้ถือว่า ถือว่าสุดยอดครับผักบุ้ง หน้าแล้งเพราะว่าช่วงนี้ผักบุ้งเขาก็บ่ค่อยมีขาย เขาก็ เบิ่งเรื่อยว่าเออเขาสิเฮ็ดประมาณใดว่าให้ผักบุ้งเขา ออกยอดให้เขาขายได้ตลอดปี นี่คือ นี่แหละคือว่าผมว่า นาให้เดียวสร้างรายได้ ตลอดทั้งปีครับก็มี ใส่ระบบ วิธีแกล้งผักบุ้งแน่เฮ้ยแกล้งระบบธรรมชาติแน่ ใส่ระบบ เอ่อ ที่ว่าเป็นจากธรรมชาติแน่ครับ นี่ครับยอดงามแล้วครับนี่ครับท่านผู้ชมเขาก็สิได้ผักบุ้งไปแล้ว โอเคครับมื้อนี้เขาก็สิมาปบเก็บผักบุ้งส่วนที่เขาแกงมันไว้แล้วไปขาย สุดยอดครับ เดี๋ยวเขาสิพาไปเบิ่งอันที่ว่าเขาแกงเอาไว้นั่นนี่แล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งฮะ นี่ครับ หลังจากเขา แกงบุ้ง หรือว่าการกระตุ้นบุ้งให้ออก ยอดในฤดูแล้งแล้วกันมันก็สิประมาณนี้ครับนี่ครับเห็นป่ะครับ โอ้งามครับงามครับ นี่ครับ นี่โอ้ งามครับ งามงามครับงาม นี่มัน โอ้งาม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  มีแต่ยอดงามๆเลยครับอวด ขาวอลอดแน่นๆเลยครับนี่ นี่ครับ หลังจากเขาเก็บผักบุ้งมาแล้วนะเขาเฮ็ดจังได๋ต่อ เขาก็มาชำแหละ ชำแหละมื้อนี้เขาสิไปพิมพ์เงินบ่
ได้พิมพ์เงินมื้อนี้ได้ร้อยกว่าบาท ได้ร้อยกว่าบาทจ้า
ผักบุ้งตอนนี้ผักบุ้งยัง
หน้าแล้งนี่ได้อย่างงามเลย
งามบ่
นะ
โอ้งามอยู่เด้นะ ล่ะ มื้อนี้เขาสิไปพิมพ์เงินได้ร้อยกว่าบาทก็เอาแล้วครับผักบุ้งแดง
อืม
ผักบุ้งหน้าแล้งโดนแกล้ง ยอดงามครับ
มึงกินกับตำบักหุ่ง